สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการ K-Expert on Air Season สาม วันนี้อยู่กับ K-Bank Eagle แพรว มาถึงฝั่งแคมเปญสร้างเสียงหัวเราะ Meet the Expert กันบ้างดีกว่าค่ะ ในวันนี้เขาจะไปสร้างความสนุกและเสียงหัวเราะกันที่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าววันนี้ K-Expert on Air Season สาม นำภาพบรรยากาศซิทคอมทางการเงิน On Stage Meet the Expert ที่ยกขบวนไปมอบความรู้และความสนุกที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพมหานคร จะเฮฮาแค่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่มั่นใจทำแบบนี้รวยทุกคน
ไม่เอาไปใช้ พี่ได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วว่าเงินจะเช้าพี่เลยอยากให้น้องควักเงินออกมาจากกระเป๋า
Meet the Expert ยังคงเดินหน้าพร้อมกระจายความรู้และความสนุกทั่วทั้งประเทศ เพื่อนๆ อย่าลืมเชิญชวนลูกค้าสำรองที่นั่งกันเยอะๆนะคะ งานดี งานฟรี ไม่ดูไม่ได้แล้ว
ปันซ่าและส้มบ้องมารอทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็ง และปัญหาของเขาทั้งสองคนจะเป็นอย่างไรนั้น พร้อมกับกูรูที่จะมารอให้คำตอบในช่วง ดูดีขี้สงสัย
เป็นอะไรเธอ ทำหน้าบอกบุญไม่รับเลย
ก็คิดเยอะ
ทำไม
กังวลนิดหน่อย
ปัญหาคือ
ก็กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ daddy ฉันลงทุนไว้นะสิ
อ๋อ
อืมจะครบกำหนดละ แต่ daddy ฉันนะนะก็ยังมีเงินได้อยู่
อืม
เลยอยากจะซื้อต่อเพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนแต่อีกใจอ่ะก็อยากจะขายก้อนที่ครบกำหนดแล้ว
อืม อืม อืม
ไม่รู้จะยังไงดีเลย ฉันก็คิดไม่ออก
อืม ไปถามกูรูไหม
เหรอ
อืมอืม
ช่วยได้
ใช่คงจะช่วยคนรวยได้
อ๋อ
อืม
ดีไปถามสิ ไป
ก็เรียกว่าเป็น คำถามที่ดีนะฮะ ถ้าเรียกว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ อย่างต่อเนื่องมาจนครบเงื่อนไขละ แล้วยังมีรายได้อยู่ ยังจะซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อการลดหย่อนภาษีได้หรือไม่นะครับ คำตอบเลยนะครับ คือสามารถทำได้ครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะทำด้วย เรายังจำเงื่อนไขของ อาร์ เอ็ม เอฟ กันได้อยู่ใช่ไหมครับ เงื่อนไขข้อแรกคือ จะขายได้ก็ต่อเมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องถือหน่วยลงทุนมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี แล้วก็มีการซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ มีกรณีที่ได้รับการยกเว้นก็คือซื้อแบบฟันหลอปีเว้นปีเท่านั้นเอง คราวนี้พอครบเงื่อนไขตรงนี้ปุ๊บ ผู้เสียภาษีมีสิทธิ์ที่จะขาย อาร์ เอ็ม เอฟ ได้เลยทั้งก้อน แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบทำอย่างนั้นก็ได้ สมมุติว่าเรามีรายได้ที่เข้ามาอยู่นะครับ เราบอกว่ายังอยากใช้สิทธิ์อยู่ก็ซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ไปได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วก้อนที่ซื้อมาใหม่จะถือว่านำไปใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วย ถ้าเกิดอยากจะขายไปด้วย แล้วก้อนใหม่ก็อยากจะซื้อเพื่อได้สิทธิ์มาด้วย ก็ต้องตอบว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าภาครัฐให้สิทธิ์การซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ด้วยเหตุที่ว่าเราจะได้มีการออมเงินไว้ใช้ในยามเกษียณ โดยที่รัฐเองก็ให้เรื่องการลดหย่อนภาษีเป็นตัวจูงใจ
ตามติดชีวิต K-Expert วันนี้เราเดินทางขึ้นเหนือกันมาถึงเจียงใหม่เจ้า เพื่อตามดูชีวิตการทำงานของ K-Expert สาวเจียงใหม่แต๊ะๆที่ว่ากันว่าเธอคนนี้ทำอะไรธรรมดาธรรมดาไม่เป็น ต้องเลิศต้องสวย ต้องเป๊ะตลอด เราไปรู้จักเธอกันเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า วันนี้มาไก่กันเลยนะเจ้า มาถึงเจียงใหม่บ้านเฮา K-Expert วรรณภาเชียงจันทร์สิริวัฒนากุลยินดีต้อนรับเจ้า วันนี้มาตามติดชีวิต K-Expert วันหน้า ก่อนจะออกไปย่าการข้างนอก ขอไปกินข้าวกับแม่สุดที่รักก่อน ป้าไปกินด้วยกันก็เจ้า ไปเร็ว เชิญเลยเจ้า อันนี้เป็นบ้านของข้าเจ้าค่ะ ว้าว เรามาดูค่ะวันนี้แม่ย่างกินเจ้า น้ำพริกอ่องค่ะ ฝีมือนางเอง ปลาทูทอด อันนี้อาหารเหนือ อ๋อ อันนี้มากสุดเลยยำหน่อไม้ แล้วก็ไส้อั่วฝีมือแม่เจ้า ย้ายมาอยู่ที่กรุงจากกรุงเทพมาอยู่เชียงใหม่เนี่ย เป็นการแบบ เป็นการซื้อชีวิตของครอบครัว ซื้อความผูกพันเพิ่มขึ้น ก็มาอยู่กับแม่ ได้ดูแลกันเนี่ย แม่ก็ได้เติมเต็ม เราก็เติมเต็มแม่ ลำก่อน <laughs> ไปละแม่ โอเค ได้เจ้า แล้วเดี๋ยวไปย่างกัน นั่น คุณแม่แรง โอเค เดี๋ยวไปย่างกันก่อนเนาะแม่เนอะแล้วเจอกัน ไปกันเถอะ วันนี้ทำหน้าที่ลูกที่ดีแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทำงานเป็นพนักงานแบงค์ที่ดีที่สาขาไปกันเลยเดี๋ยวเอาของกินนี้ไปฝากน้องๆที่สาขา เรามาถึงสาขาเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ริม สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาขาน้องๆ วันนี้เดี๋ยวพี่วรรณามาขออนุญาตอัปเดตหน่อย เห็นไหมอะไรเกิดขึ้นคาแซสาขาเราค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสาขาแม่ริมเชียงใหม่ เก้าสิบเอ็ด ก็ สาขาทำมาได้ดีมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคะแนน Welcome Greeting ของ เอส เอ นะคะ แล้วก็การจัดการคิวนะคะ เดือนรอบนี้ก็คือสิ้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยได้ เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของการ service ของน้องๆ บี ซี โอ ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตายิ้มทุกวันยิ้มทั้งวันตรงเนี้ย น้องๆคว้าคะแนนของตัวเองมา หนึ่งร้อย เต็มค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับตำแหน่งตัวเองนิดนึง
เพียงแค่เริ่มต้นวันกับการ Morning Brief K-Expert วันนะก็แจ้งคะแนนคัดแซทที่น่าภาคภูมิใจ และทำให้สาขามีสีสัน เป็นการเรียกขวัญและกำลังใจของเพื่อนพนักงานได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ปรบมือกับในความตั้งใจตัวเองด้วย ตอนนี้ย้ายมาทำงานที่สาขาแม่ริมเชียงใหม่ได้ประมาณ สิบสอง วัน เต็มที่ตั้งแต่วันแรกค่ะ เช้ามาก็คือมาที่นี่ แล้วก็ทุกคนก็ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็โดยส่วนตัวเราก็คือเป็นคนที่แบบ friendly กับองค์กรอยู่แล้ว กับทุกคน กับน้องๆ กับเพื่อน กับพี่ร่วมร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยู่ที่ไหนอยู่ได้ การปรับตัวสำหรับการมาทำงานที่สาขาใหม่เนี่ยถามว่ามีมากไหม ไม่มาก เพราะว่าธรรมชาติของของแต่ละพื้นที่เนี่ยต่างกันและแค่นิดเดียวเอง เพียงแต่ว่าเราเรียนรู้งานกับเรียนรู้คนเนี่ยไปได้พร้อมๆกัน ของวันนะเนี่ยวันนะเป็น K-Expert ประจำสาขาที่นี่ ทุกสาขาทั่วประเทศไทยจะต้องมี K-Expert K-Expert means um, person who know everything in bank, like a loan, mutual fund, deposit, like a money, everything transaction. Yes, you can consult everything. Yes, in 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 my bank. So it's uh, like a symbolic of my bank, like an ambassador, ambassador of bank. Yes. ใจไปเตอะน้องว่าคุ้ม เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสามารถรักษาพยาบาลได้ตั้ง ห้าพัน บาทต่อครั้งนะ ฮ่อหิวข้าวมากเลย ทำงานต้อนรับลูกค้าครึ่งวัน เดี๋ยวมากินข้าวกลางวันนะคะ ฝีมือยายน้อย มารดาของคุณวรรณาเอง ฮ่าแม่ห่ออะไรให้มา ฝีมือเธอค่ะ คุณแม่ เนี่ยลูกอ้วนก็เพราะตรงนี้แหละ
K-Expert วันนะแอบกระซิบบอกกับเราว่า การที่ได้ทำงานอยู่ใกล้ๆคุณแม่ทำให้ความสัมพันธ์และความอบอุ่นระหว่างแม่ลูกเกิดขึ้น และเป็นยิ่งกว่ากำลังใจในการทำทุกๆอย่างของเธอเลยล่ะค่ะ
หัวใจของการบริการของความเป็น K-Expert ขององค์กรที่นี่นะคะ บ่อยครั้งมากที่จะพูดกับน้องๆในทีมอะว่า เราเราดูแลญาติมิตรยังไง เรา เราจูนอารมณ์กับญาติกับพ่อกับแม่ได้ ได้อารมณ์ไหน ดูแลแคร์เขาได้มากเท่าไหร่ เอามาใช้กับที่ทำงาน มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นธรรมชาติที่สุดละ เราดูแลแม่เราได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ต้องดูแลครอบครัวที่เป็นที่นี่ครอบครัวสีเขียวก็คือลูกค้าเวลาเขามาเดินเขาเดินมาทำอะไรที่เนี่ยเขาต้องมีความตั้งหวังคาดหวังแล้วล่ะว่าอืมฉันต้องการ ความช่วยเหลือนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ความจริงใจ ก็คือบริการทุกระดับอะค่ะ
ก็ที่เห็นได้ชัดก็คือความเอ่อเป็นกันเองของพนักงาน เนาะ ผู้ช่วยวันนั้นเนี่ยเขามีความยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นกันเองคุยอะไรก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่ตลก จริงจังมีความมุ่งมั่น จึงทำให้พนักงานหรือน้องๆเนี่ยที่เดิมเขาก็ไม่ค่อย จะคึกคักอะไรเท่าไหร่ผู้ช่วยวันหน้ามาอยู่ครบเนี่ยทำให้เกิดความคึกคักมากขึ้นนะฮะ
เหมือนถึงว่าพลังเขาเนี่ยหายไปหมดเลยนะฮะ
สีสันเยอะเลย <chuckles> เพราะว่าพี่เขาจะเป็นคน active เนาะเฮฮาแล้วก็แกจะตอบทุกลูกค้าได้หมดเลยลูกค้าต่างประเทศลูกค้าคนไทยเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขออนุญาตไปเยี่ยมน้องๆที่สาขาเดิมโลตัสคำเที่ยงเชียงใหม่ค่ะไปกันเถอะไป ก่อนจะเข้าไปที่สาขาเดี๋ยวขออนุญาตซื้อน้ำไปฝากน้องๆก่อนสักครู่นะคะชาเย็นสี่ชาเขียวสามรวมกันเป็นสิบ น้องคนนั้นยังจดออเดอร์ไม่จบใช่ไหม
ชาเขียวสี่ แล้วก็
แน่ ชาเย็นสี่นอกนั้นสามหมดเฮีย คุณค่ะเท่าแก่ เอาไว้ข้างตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวยกให้ขอบคุณนะคะไปฝากเด็กๆในแบงค์ รบกวนหน่อยนะคะ
และด้วยความที่ K-Expert วันนะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ทุกคนเป็นอย่างดี การพาตัวเองมาเยี่ยมน้องๆที่สาขาเดิมอยู่บ่อยๆ รวมไปถึงการมีอะไรติดไม้ติดมือไปฝากน้องๆ เป็นสิ่งที่เธอทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ และเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ
แม่นกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับลิซ่า สวัสดีค่ะ
คิดถึงสีสันของสาขา พี่วรรณเป็นตัวช่วยให้สาขามีสีสันมากเลยช่วย entertain ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชีสวยค่ะ ชีมั่นใจ
เศร้าค่ะคิดถึงอะอยู่ด้วยกันมาก็เกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เขาเหมือนเป็น เป็นศูนย์กลางของน้องๆทุกคน พี่เขาคอยช่วยเหลือปัญหาน้องๆทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจเป็นเป็นทุกอย่าง
ความเอาใจใส่ความเป็นกันเอง น่าจะอยู่ตรงนั้นทำให้ลูกค้าที่ใช้บริการด้วยเนี่ยค่อนข้างมีความสบายใจในการที่จะ รบกวนเรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ยจะขอ statement หรือว่าถ้ามีอะไรด่วนเนี่ยผมแค่โทรไปแล้วก็ส่งอีเมลก็ทุกอย่างก็โอเคฮะค่อนข้างรวดเร็วพอสมควร
มีความกระตือรือร้นในการทำงานแล้วเปิ้นมีความจริงใจให้เราตลอดเลยไม่ว่าวันไหนที่เราเข้าเดินเข้าไปสาขาค่ะเปิ้นก็จะแบบมีรอยยิ้มให้เราแบบรอยยิ้มเนี่ยมีความจริงใจให้เราตลอดเลยแต่มีคำถามหรือว่ามีปัญหาอยากขอปี้เปิ้นช่วยปี้เปิ้นมีคำตอบเมื่อแต่เสมอเลยค่ะ
การเป็น K-Expert เนี่ยเป็นการตอกย้ำ ความเป็นพนักงานธนาคารเป็นพนักงานแบงก์ได้เข้มข้นมากกว่าเคยเป็นก่อนหน้านี้เงี้ยค่ะแล้วมันเหมือนเราอย่างที่บอกอะค่ะมันเหมือนเป็นการสร้าง value อะคุณค่าในตัวของความเป็นพนักงานธนาคารกสิกรไทยสีเขียวชัดเจนมากขึ้นคือภูมิใจมากเลยกับคำว่า K-Expert เนี่ยเป็นคำที่ ต้องรู้จักกันทั่วประเทศอะ ใช่ รักคำนี้ค่ะ ชื่อนี้ได้มาอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาลูกค้ามาถามเอ้ยทำไมน้องมีชื่อกลางก็จะบอกว่าเป็นเชื้อเจ้ามาให้บริการประชาชนส่วนมากจะบอกลูกค้าเล่นๆให้ลดความให้ลดภาวะกดดันระหว่างเวลาลูกค้ามาใช้บริการที่สาขาอย่างเงี้ยจะบอกอ๋อหนูเป็นเจ้าค่ะพี่พี่ต้องภูมิใจนะที่มาใช้บริการกับเจ้าอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าบางท่านก็จะเชื่อนะอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เฉลยที่หลังก็บอกขออภัยค่ะหนูล้อเล่นพี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกเต็มที่เลยก็ไปจูบก้นของรถข้างหน้าหน้ายักษ์มาแล้วเดินกลับมาที่นี่สวัสดีค่ะพี่หนูขอโทษแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ตกใจมากเลยประมาณว่าเฮ้ยเขาไม่ด่าฉันน่ะทำไมเขาไม่ด่าฉันสวยหน้าฉันสวยหน้าฉันสวยหน้าฉันสวยแน่เลยเราก็มั่นใจในความสวยนะว่าเราต้องสวยแน่เลยอย่างเงี้ย
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าสัปดาห์นี้ทางรายการตามติดชีวิต K-Expert วรรณภาถึงที่จังหวัดใดระหว่าง หนึ่ง เชียงใหม่ สอง เชียงราย และของรางวัลประจำสัปดาห์นี้ก็คือเสื้อยืด K-Expert Limited Edition ส่งคำตอบและติดตามรายชื่อผู้โชคดีย้อนหลังได้ทาง ดี เอส underscore kbank at kasikornbank dot com และ Facebook KBank KBank และเพิ่มดีกรีความสนุกด้วยรางวัลพิเศษประจำเดือนกันยายนสำหรับผู้ที่ตอบคำถามท้ายรายการได้ถูกต้องตลอดทั้งเดือนนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลพิเศษตุ๊กตาหมีแพนด้าคาวาอิสิบรางวัลงานนี้ต้องดูรายการ K-Expert on Air Season สาม ทุกสัปดาห์ซะแล้ว